เกมดีที่มีไฮดรอลิก มีทำไมก็ไม่รู้ นี่ไง เออ ได้ละ <laughs> กดตัว Y อ่ะชิน ตัว H ก็ได้
ไม่ได้อะ ผมน่าจะไม่ได้ใส่มามั้งอ๋อ
นี่ไง
กดแล้วก็โยก
กดลูกศรด้วย <laughs> ระบบไฮดรอลิก
มองด้านข้างไม่ได้อะ
<laughs> เดี๋ยว
มันเด้ง
ระบบอะระบบไฮดรอลิก ดึง ดึงอะดึงอะดึง ดึง ดึง นี่อย่างเท่ บุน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  เท่ป่ะชิน ทำไมของชินมันโยก
เดี๋ยว
เวลาเราจะกดกลับก็อีกทีหนึ่งนี่ ว้าว
ไปแบบทางหน้าแบบนี้ได้ไหม
ลองดูลองดู
เออมันทำไมเด้งทำไมเด้งตลอดเลย
กดตัว H แล้วก็กดข้างหน้าทีหนึ่งเอ้ยกดตัว J ครับ กดตัว J แล้วกดทีหนึ่งข้างหน้า เออ แล้วก็เลื่อนไฮดรอลิกลง ดึง ดึง อารมณ์เหมือนรถมีชีวิตอะเหมือนในหนังเรื่องคา
ไงอย่างลายเปลวไฟหรือเอาไฟปีศาจหรือจะเอาลายเส้นเล็กๆแบบวอนดัชฮะ
เราไปเล่นโหมด drift ดีกว่าโหมดนี้ไม่หนุกหรอก
เวลาขับไปมันจะ
จริง ได้ Let's go โหมด drift กัน ดูดิว่าใครจะได้คะแนนเยอะกว่ากัน
สนามดิฟมันทำในนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ โคตรแย่
โอ้ยเกือบชน
เกือบแล้ว ลื่น ลื่น <chuckles> สวัสดีครับผม อุ๊ย
โอ้โหชน
แต้มหายเลยใช่ไหม
เมื่อกี้ยังโอ้ย
อุ๊ย อุ๊ย
เออถ้าชนกันแต้มไม่หายครับแต่ถ้าชนกำแพงแต้มหาย
เอา อ๋อเหรอ
อุ้ยอุ้ยเข้าในเกิน
ใช้คีย์บอร์ดนะเนี่ย
เหมือนกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ้าอยากได้แบบสวยๆ เราต้องฝึกกันอีกเยอะ น่าจะ ลื่น
ไอ้โค้งเนี่ยอยากให้มันสวยๆคม
อย่า ฝนตกแล้ว รถลื่น เดี๋ยวเวลารถถลายนั่นไง นั่นไง นั่นไง <chuckles> ผมว่าแล้ว รถมันต้องถลาย มันลื่นจังแหละ
โอ้ยเป็นหมื่น ห้ามชน
คูณ4คูณ4
โอ้พอชนปุ๊บคูณหมดเลย
คือด้วยความที่ไม่ได้เล่นมานานผมก็ลืมวิธีเล่นไปหมดแล้วเนี่ย
เออ
ผมเคยดิฟได้ล้านหนึ่งอยู่
โอ้สุดจัด
ตามชินทันแล้วโอ้แพ้
รูด เกือบ
<laughs> เกือบ200,000เลยเหรอเกิน
พลาดโคตรบ่อยอ่ะ
สร้างใหม่ จริงๆด่านมันก็กว้างเกินความเป็นจริงเนอะ
ใช่
สนามมันกว้างกว่ารถ
โอ้ถ้าไม่งั้นยากเลยนะเนี่ย
จะได้สนุกไง <laughs>
อุ้ยหมื่นกว่าโอ้โห17,000หายไปได้หายไปต่อหน้าต่อตา
แซงครับแซง เอ้ย <laughs> จบแล้วชินผมจบแล้ว ต้องใช้ spacebar ชิน spacebar ช่วยได้เยอะ วู้ช่วยกับผีอะดิ <laughs> หมุนเลย ถ้าเราไม่เข้าพร้อมกันนี่มันจะ DNF ป่าวะเนี่ยแบบไม่ได้คะแนนเลยอะถ้าผมไม่เข้าอะ
น่าจะมีครับเพราะมันนับถอยหลังด้วยเมื่อกี้
ต้องลองดู เสียดายเล่นไฮดรอลิกบ่ได้ เอาไว้โชว์ <laughs> ชินจะโชว์ไฮดรอลิกเหรอ
เอาเปล่าครับผมจับโทรศัพท์
อ๋อ อ๋อ เออเอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โห โอ้
ไม่ให้แต้มไม่ให้แต้ม เอออย่าโอ้โหหมุนเลย
หมดสกิป สกิปท้ายนิดเดียวโอ
โอ้โหสกิดทีหมุน้เลย <laughs> ด่านปราบเซียนวะเนี่ย อย่า อย่าชินชินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> สกิดนิดเดียวหมุนเลย
หรือว่าอีโวหรือว่าอีโวมันดีฟดี
ว้าว
เล่นเกมอะไรกัน
Underground 2
เอ้าเป็นด้วยโหลดเสร็จแล้วนี่
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เอ้ย hurry up เดี๋ยวผมลองดูนะถ้ามันหมดเวลามันจะ DNF แล้วคะแนนมันจะได้เปล่า ผมได้ต้อง 140,000 นะ
ผมว่า ผมว่ามันจะกลายเป็น DNF
เดี๋ยวลองดู6
ถ้าไม่งั้นเราแต้ม
5 4 3 2 1
ขอ save
0
เอ้ยได้อยู่
save save
เอ้ย
100% อ่ะ
เอ้ยแพ้ด้วย
มันไม่ยอม DNF ว่ะ
เฮ้ยผมแพ้ เฮ้ยคูณห้าก็มา
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> แรงเกินมาแรงเกินเอา เดี๋ยว ผมถอยหลังก่อน
<laughs> จบแล้วคูณห้าผม
<laughs> ชินทำอะไร <laughs> ทำอะไรครับเนี่ย อุ้ย อุ้ยคว่ำเลย
โอ้ย ความ
<laughs> คว่ำง่ายจังเลย
รถลอยรถลอย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
เกือบลอยรถลอย
โอ้ใครเปิดเพลงเสียงดังดัง
อืม เอ้ย
เมื่อกี้รถลอยเมื่อกี้รถปิ้นเลย 360
ฟาร์ม <laughs> ปิ้นแบบปลิ้นขึ้นข้างบนเลย นี่ดู
กดตัวอะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs> กดตัวอะไรอ่ะ
กดตัว J กับตัว H
ตัวเจ
นี่พี่มีนี่ด้วยดูฟาร์ม
แล้วทำไมวะเราทำมันไม่ได้วะ
เท่ กด alternate อะเพื่อกดในตัด
มัน
กดเด็กกดเด็ก กดเด็กกดเด็กกดเด็กกดได้เปล่า
เปิดตัตัวอะไรเนี่ย
alternate
อาทิตย์เนี่ยทำไมความเด้งไม่ได้วะ
กดตัว J แล้วกดคลิกซ้ายคลิกขวาเออนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> ฟาร์ม
นึ
<laughs> ฟาร์มกู
กถึงการ์ตูนเดอะคาเลย
ไปเล่นกันเลยเล่นกันเลย
เอาแล้วมันทำไมมันไม่หายอ่ะ
วิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หายกดในตัดไป อุ๊ย แตก
โอ้ยโอ้โหฟิว
<laughs> โอ้ยชินโอ้ย ดูดตูดหน่อยเอาในตัดดูดตูดหน่อย <laughs> เต็มที่เลย
โอ้โหโคตรลำบาก
โอ้ยดิฟสวยๆ
กดในตัดครับกดในตัด โอ้ยดูตูนหน่อยดิ <laughs> ไม่ให้ดูแล้วไม่ให้ดูแล้ว <laughs> ความ
สายยกตลอดเลย GTR นี่สายชอบยกนะเมื่อกี้ก็คว่ำไปละ
อี อี อ้าว เอือ เออ โอ้แย่เลยชิน
โอ้ห้ารอบ
มันไม่น่าจะซัดเลยอ่ะโอ้โหห้ารอบ แล้วมันเลี้ยวยากมากเลย
เฮ้ยชนตูดเลย <laughs> ไม่ไป
เอาเอาคนไป
<laughs> เอาชินเอา
โอ้จบแล้วโดนกินตูด
โอ๊ย
ดิฟสวยดิฟสวยอะไรฟาร์มอีโวเหรอ
ไปเติมหน่อยครับไปเติมหน่อยครับรถแปด
เฮ้ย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 
โอ้ยเดี๋ยวคนโอ้โหรถแรงจัง
หมุนง่ายจังเลยเกมนี้ โอ้ยพัง
เออ ชวนกันมัน
หมุนง่าย <laughs> รถฟาร์มมันจะคว่ำ
โอ้โอ้โอ้ดิฟดิฟ
เข้าในไปแล้ว
เออ
โอ้ย
เออ
เอาเหรอเอาเหรอ
เอาดิเอาดิ
โอ้โหรถแรง
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาอีกแล้ว
ทักทายทักทาย เออ
โยโย่
โยโย่ หวัดดีโยโย่
นี่เกิดเป็นวัด
อุ้ย ไม่น่าชนเลย
ติดแต่ตัดตอนโค้ง
เออ สนามมันสั้นไงก็เลยเอา5 รอบ
หาเลี้ยวยาก
เดี๋ยวมีเลี้ยวยากกว่านี้อีก
โอ้เสียงโคตรปลอม เอื้อ เอื้อ
เกมสมัยก่อนเอาเสียงจริงมาใส่ไม่ได้ เออ เอามีคนพลาด เอามีคนพลาด มีคนพลาดมีคนพลาด มีคนพลาด มีคนพลาดอ่ะมีคนพลาดอ่ะ <laughs> ลอยลอย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ลอย เฮ้ย เฮ้ย เกือบคว่ำ มันไส้เหรอมันไส้เหรอ
โอ้โห
อุ้ย
เป็นแหลก
เอ้ยโอ้โหเบรกเฉย อุ้ย
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
มีคนพลาดครับผม
อุ๊ย โอ๊ย โอ้โฮ อุ๊ยติดกระถางไม้เลย
มีคนพลาด ชนะแล้ว
ติดกระถางไม้เลยเมื่อ
โอ้โห ตามไม่ทันเลย
กี้ติดกระถางไม้
อุ้ยใครมันชนเนี่ย
แล้วจอยเล่นได้ป่าวะเราให้จอยเล่น
แค้น แค้นแค้น
พอแล้วเลิกทำคลิปแค่นี้ก็ได้เยอะแล้วเนี่ยความมัน
ติดกระถางไม้เลย <chuckles>
<laughs>